เป็นเข้าเป็นประธาน กามทั้งสะพมวิมานเด่งเดชกระจะพระทิตตนเจ้าวิเศษฉายแสง พระอาทิตย์ตะตอนแย่งพงพงรัตมีหงเมหาพระราหัวสุรินทา ตนเมื่อป้ามัวนาตุกเวหนตนตะลงวิมานเพียมพร้อม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผม
ติดไว้มันคนจะมาปล้นไงมันดังหลายคนจะมาปล้นก็เลยเอากล่องมาติดไว้
ขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ ดังดังหลายจนเขามาป้นว่ะอาจารย์
เราติดกล่องสร้างกล่องมาติดไว้
<laughs>
มันจรปิด
ย่านเขาปล้น
ครับวันนี้อาจารย์จะทำพิธีนะฮะขอ เลขเชือกนะครับ เลขเชือกนะครับหลังจากที่ทำไปเมื่อคืนเนาะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ
ทำไปเมื่อคืนนะฮะอาจารย์ก็จะย้ำให้นะฮะว่าจะตรงกับเมื่อคืนไหมนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง นะครับ ผมเป็น EP 2นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทางช่องก็ไม่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ครับ
มันจะปิดตำนานนี้เปิดตำนานใหม่
เปิดตำนานใหม่ปู่บอกว่าเปิดตำนานใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ
ดู
พิธีการทำ เลขเชือกนะครับขันน้ำมนต์นะครับ ผมเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
นี่กันดูนะดูเด้อนี่กันเด้อ
อันนี้คือ
อันนี้คือ
ก้อนอะไรครับอาจารย์
ถ้าทำกลางคืนนี่คือทำกลางคืนนี่
ครับ
มันจะไม่บางทีมาถ่ายไม่ได้สดมันคนไม่อันนี้คนไม่ค่อยเห็นดูเราทำให้ดูเลย
โอ้
ไม่ทำให้ดูเลยล่ะ
อยากให้เห็นแบบสดๆเลยใช่ไหมอาจารย์
เฮ็ดไปย่ำเว้นแต่คนอยู่ไกลคนอยู่ช่องก็มาอยู่ไกลเนาะ
ครับ
คนสงสัยว่าทำไมมาถ่ายเอาเขาอยู่ที่ไกลคนละทิศคนละทาง
ครับ
อืม
ก็ต้องทำให้ดู
อันนี้ทำพิธีแบบสดๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นเรียกก้อนหินนั่น
ก้อนหินเหรอครับ
ไม่ใช่ก้อนหินนั่น เชือก
เชือก เอาเชือกทำไมเป็นก้อนๆอย่างนั้นครับ
ก็เขาเผาไฟเลย
โอ้
เผาไฟทำ เขาเผาไฟทำเขาเผาไฟแบบว่าให้มันทำแบบว่าทำไม่ไหม้หมดเนี่ย
ครับ
ก็ทำที่ไปรูปแบบใหม่นะให้มันเป็นแบบก้อนเป็นตัวไว้ทำเป็นตัวมันทำไม่ได้ มันทำเป็นแบบพิมพ์มันไม่อย่างนี้เคยทำนี้แหละ
ครับผม
มันร้อนเนาะ
ลมแห้งค่ะปู
ลมแรงมา
อันนี้ยำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
สาธุสาธุสาธุสกเกกาเมจรูเปเกริติกาดาตเตจันตริเขวิมาเนติเประเทตคาเมตรุวนาคะเนเกวะอุมเทเต ภูมิมาจันตุเทวาจระตละวิสเมนยักขคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยัง มณีวจนังสาตโวเมตุนันตุธัมมัสสวนกาโลยมันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา สุนันโตปนโตเยเทวาสังฆาสมากตารุลาเทพระเจ้าทั้งหลายไปบนนี้อินทาธิปริราชเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธาน กามทั้งสะพมวิมานเลียงเดชกระจะพระทิตตนเจ้าวิเศษชายแสง พระอาทิตย์ตะตอนแย่งพงพงรัศมีหงเมหาพระราหัวสุรินทา ตนมือป้ามัวนาตุกเวหนตนตะลงวิมานเพียมพร้อม กับพญายมมาราชดาวโหราดี กับนั่งธรณีหน่อยเนี่ยนำทุกเทียนทำลูกหินผาในภายนาและยานกว้างพุ่งเป็นตลวีทั้งสาโบกทั้งนี้ถูกยอมยานมหาไม่โพดโพสีอันนี้ทำพระใดพระดังทำไฟใต้เมืองกรุงเทียมกำไว้ขวาเป็นแดนเจ้าเป็นเกิน เยียนที่วัฏกังวานาน้ำบอกว่ายินดีออกจากปากสารตถีโตปันเดียว ออกจากปากสังเจ้าคุณสลวมยาถากูลังยังเต็มนี้ยังเก่าหมต้มตื่นนำเดินเราจะเดินพื้นเป็นตัวเนียมีเตหานุมาตาสานาคอนนาคอนเจ้าเกินคำเลดาจากตัวพื้นที่เป็นดูสวยงามล้วนน้ำมาหน่อยมือแผ่และมังกรของนอนเป็นอยู่เป็นอะไรจะได้บอกเป็นขาจะได้ขาดกันบางสะบกลังยังเต็มนี้หลังเงา ผมต้มตื่นนำเดินพื้นเป็นตัวนี้ บอกมาได้โอ้ยมันมีลมมาแห้งเนาะคนมาแห้งเด้มาเบิ่งคน
ครับ
ลมแห้ง
มาแล้วตัวนึงแล้ว มาตัวนึงแล้วนะตัวนึงมาแล้วนะ
อันนี้เชือกคนท้องนะคะ
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
เชือกคนท้อง
วันนี้ไม่6ก็ 7แต่ตัวแรกมาแล้ว
ไม่6ก็ 7นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมากุศลธัมมาปัญญกตาธัมมาสุขายเวทนายสัมยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมยุตตาธัมมาทุกขายเวทนาย สัมปยุตตาธัมมาวิปากธัมมาวิปากธัมมาธัมมาอุปาทินนุปาทานิยธัมมานุปาทินานุปาทานิยธัมมานุปาทินา นุปานิยธัมมาสังกิเลสสังกิเลติกาตาสังกิเลสสังกิเลติกาธัมมาสังกิเลสสังกิเลติกาสังกิเลสกตวิจารธัมมา อาวิตกวิจารมัตตาธัมมาวิตกวิจารธัมมาปีติสังขตธัมมาสุขตาเบกาตกตธัมมา ทัตตินะมหาตปะธัมมาภาวนายมะตปะธัมมานิมตัตตินะภาวนายมะตามปเหตุกาธัมมาอายคามิโนธัมมาเบวุมันเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาเนวเสขานา เสขาธัมมาปริตาธัมมามากตาธัมมาอปมานาธัมมาปริตาลัมมนาธัมมาอปมานาลัมมนาธัมมา เอนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปริตาธัมมามิชัมอนิตตาธัมมาสัมมาตินิตานิตาธัมมามาคารมนาธัมมามาขเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาสุปนาธัมมานุปนาธัมมาอุปติโนธัมมา อาทิตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปนารมนาธัมมาอาจตาธัมมามิตาธัมมา อาจตมิตาธัมมาอาจตารมนาธัมมา อนิตตาสัพปติกาธัมมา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  เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิเวติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมนันตระปัจจโยสาชาปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย อ ลมมันแรง
โอ้ลมแรงนะครับอาจารย์
มาหักลมแห้งหรอก
มาเต็มเลยนะครับ เลขเชือกนะครับผม
ยังมาอยู่ได้มาติดใจลมแห้งเนี่ย ปล่อยไป เอาคันบอกก็บอกเด้อ เด็ก ลมมันนิ่ง สองตัวสองตัว ลมแรง ลมแรงลมแรง
ลมแรงนะครับ
ลมแรงนะ <coughs> จะบอกก่อนเนาะ
ครับผม อืม
อันนี้ก็เลยคล้ายๆกันนั่นแหละเนาะ
ครับมันเป็นตัวไหนครับอาจารย์ครับ
อันนี้เหมือนเดิมแหละ6เหมือนเดิม
หก
6 กับ 9ตัวเดียวกันนั่น
อะไรครับผม
69ตัวเก่า
69อืม
จะขอปล่อย ตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวแล้วก็ปล่อยเลย ดูแต่ละบางตัวเดียวเนี่ย
ครับ
อ้าวคันให้ก็ให้เด้อคันบ่ให้ก็คือบ่ให้ คันให้ด้วยก็ด้วย เลขเป็นเบอร์มาดู อย่าล้ม อย่ามาล้มอย่ามังใส่พล ให้ก็คือให้หมุนเป็นตัวเดียวไปโลดแม่น6คือแม่น9แม่นหยังก็แม่นนะ บอกมาเบิ่งดู บอกสวดบ่ยังดอกบ่สิบ่สวดนะให้แล่นไปเลยตัวเดียวเนี่ยอย่าไปล้มใส่กัน ล้มมาเป็นตัวเลขตัวหยังไปตัวไปติดเป็นล้มก็ให้เป็นล้มไปเลข อันเจ้ายีร่ำรวยดีหามีศูนย์ก็ว่าศูนย์ หามีศูนย์ก็คือเป็นหกก็เป็นหกไป
ปูสิเว้านำผีบ่
คันให้คือให้คันว่าให้เจ้าก็บ่ได้ไปเกิดละเจ้าบอกตัวเลขเล่าดิบ่บอกเลขไทยดิ
คุยกับผี
โอ้แม่นแหละครับเลขเรา
6มาละ ตัวเนี้ย
หกตัวเก้า
ตัวเก่าตัวเดิม บอกปู่มาดูบอกหลวงพ่อมาดูจะได้ผมไปเกิด ไปเกิดนั่น60
60
0อยู่แล้ว อย่างนี้ก็0อยู่แล้วแหละ90 60
90 60
รอวิ่งหมดก่อน
ครับ
หยุดแล้วก็ทำ วิตามินนาสังสุนกมาตันนะเทวะปะกันตุเวนะปุญญมานาปุญเทวะเยนะอุปทายะบุตตมันนิมานาบุริสะบะสุสีวิเวงมาริงวะเรีย ลมหนึ่งแล้วก็เบิกมาสามตัวมาเอาสามตัวอย่างเดียว ตัวสามมาดูตัวสามมาดู ตัวสามแรงขึ้นมึงดูตัวสามแรงขึ้นมึงดู กันให้ก็ให้ละ คือกันบ่ ลมแรง ลมแห้งก็เป็นเลขเบิ่งดู อันกลมๆนี่6ตัว0นะตัว0เนี่ย9กับ0 9กับ6
6กับ0
เนี่ยตัวเนี้ยตัวท้ายเลยวิ่งอยู่เนี่ย
ครับ6กับ0เหรอครับหรือ9กับ0ใช่ไหมครับอาจารย์
เนี่ยตัวท้ายจะวิ่งอยู่เนี่ยจะวิ่งยังไงตัวเนี้ย บอกมาดู
ครับ
แปลนตัวเด็กไม่ดูลมพัดมาก็เปลี่ยนตัวเด็กมันดู
เป็นเลขเชือกนะครับผมเป็นเลขเชือกนะฮะ
ก็62ก็เมื่อ2กับ5 2ตัว
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
เนี่ย2ตัวเนี่ย
ตัวใดก็ค่ะ
แต่6มันมาอยู่แล้วหก
สรุปมีตัวไหนบ้างครับ
ไม่602ก็605นี่แหละ
602 605
นี่ตรงนั้นแหละ
ไอเชือกเส้นนี้
ก็คือก็ว่า90 902 5เอา5 5 6 602หรือว่า509นี่นะ มันเลข5มันเลข5ตรงนี้
ครับ
โอ้หอนจับเลย
นี่6
602หรือไม่ก็605ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
905 95 950 950
905 950
590
590
590 3 ตัว590กับ
ครับ
เห็นชุดสามตัวเล่นมาค่ะ
3 ตัวอย่างเดียว
สองตัวมีไหมครับอาจารย์ครับ
พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องชอบจังตามบ่มักกะ
2ตัวนั่นแหละ เสื้อ2 ตัวนั่นแหละ
590เนี่ยแหละครับ
ผ่านค่ะ
ตัดเอา
ตัดเอา อันนี้เป็นเชือกผูกคอนะครับเนาะ สองตัวนี้คือ6090เหรอครับอาจารย์
ใช่ 100%
100% เลยนะครับอันนี้เชือกนะครับเลขเชือกของอาจารย์นิคมนะครับเนาะ
เล่นไปอย่าอันนะ
<laughs> ตัวเน้นคือตัวไหนครับอาจารย์
เน้นก็เน้นตัวนี้แหละตัว0590นี่แหละ
590เนาะ
590
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ตัวนี้พอทำเสร็จแล้วก็ไว้ใต้นี้นะ
ครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเชือกอาจารย์นิคมนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ